ลุยต่อ เอาแล้วเว้ย โล5ก็มานะเพื่อนๆผมบอกแล้วเช้าๆเป็นไงอ่ะโอ้โห สวย เหลือ150ว่ะกดได้อีกแค่2รอบเฮ้ยปาด5ว่ะสวยนะปาดองุ่น5ก็โอ้
เค เฮ้ยปาดมงกุฎนะ ต่อนะ โอ้สวยเลย เฮ้ย free spin ป่ะ free spin ไหมมา ขอ free spin bet 75โอ้โห ไม่ได้นะ3 combo นะ
สวยเลย425 บาท ไป แอดขอกดไปอีกสักรอบดูนะมันจะเกิน500หรือเปล่า เฮ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆชาวสล็อตทั้งทาง YouTube และ Facebook นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเก๋าโชว์โรม่า EP 16 นะครับผมก็แบบเดิมเพื่อนๆผมถือทุนเข้ามา100 บาทนะ ขอบคุณที่รับชมนะขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับผมมา เราได้เวลาเริ่มกันแล้วนะครับผมเริ่มที่ bet เก๋าๆ แบบเดิมนะแต่ว่าวันนี้แอดขออนุญาตเปิดเทอร์โบ เปลี่ยนแปลงสักหน่อยนะอ่ะมาลองเทอร์โบกันนะครับผมกับ bet 30 บาทนะ มา สวยครับผมเปิดแรกฟันแบบนี้ก็ มาดีแล้ว ถึงไม่ได้ทุนก็ช่างอะนะไปขาดทุนไป10 บาท ลุยต่อครับ หุย เฮ้ย เมื่อกี้คือดาบเนาะมองไม่ทันนะครับผม แต่รู้ว่าเป็นดาบนะแต่รู้ว่าเป็นดาบปาด5นะ เฮ้ยแต่ช่างมันเถอะเพื่อนๆอะไรก็ช่างอ่ะลุยต่อนะไหนๆมันก็ให้เราแล้วโอ้โห ให้ปาด5กูแล้วเงียบเลยวะโอ้โหเงียบ2รอบแล้วนะ เฮ้ย ขออนุญาตดันเบ็ดเลยนะครับผม3ทีไม่มาแบบนี้กด45เลยครับผม โอเคปรับเบ็ดแล้วมานะสวยครับปาดต่อครับ2คอมโบ โอ้ ผมเอาเทอร์โบออกแล้วนะครับผม รู้สึกว่าถ้ามันมามันจะไม่สนุกนะครับเพราะว่า มันไม่ชัดเจนเมื่อกี้แอดมองไม่ทันจริงๆนะครับผมสารภาพเลยแต่เห็นดาบกับขวานแน่นอนดาบขวานปาด5แน่นอนแต่ไม่รู้ว่าปาดอะไรอีกนะถึง Bigwin 3 combo สวย60 บาท ลุยต่อครับผม สวยนะปาด5นะ มาดีแล้วลางดีแล้วเอางุ่นต่อป่ะ องุ่นไม่ต่อถ้าปาดองุ่นต่อนี้ มีสิทธิ์ลุ้นต่อนะโอ้โหพูดผิดพูดถูก ขออภัยนะครับผมแอดตื่นเช้าขึ้นมาเล่นเลยนะจังหวะที่แบบคนไม่ค่อยเล่นเนี่ยเผื่อบางทีมันจะมีนั่นไงเห็นไหมโล่สวยๆก็ลงมาแล้วเผื่อมันมีจังหวะที่แบบได้ Bigwin รัวๆอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนๆ แต่เมื่อกี้ก็ Bigwin ไปแล้วขออีกสักรอบได้ป่ะเนี่ย395 บาท ไปลุยต่อ เอาแล้วเว้ยโล5ก็มานะเพื่อนๆผมบอกแล้วเช้าเช้าเป็นไงอ่ะโอ้โห สวยนะสวยนะ เช้าเช้าเป็นไง575 บาทแล้วนะครับผม ปกติแอดก็ จะถอนนะ แต่ขออนุญาตดันเบ็ดเลย สวยครับผมเพราะว่าติดมาจาก EP เมื่อกี้เนาะ EP เมื่อกี้500เราไม่ถอนไหนเราลองฝืนดูนะครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้าง แอดจะ ได้เกิน500หรือเปล่า จริงๆก็ถ้าเกิน500ก็สัญญาเลยครับ ไม่ใช่เกิน500สิสัก เกิน600อ่ะ เกินสักเกิน600เนาะสวยครับผมไว้2ตัว รู้สึกว่าจะมาดีแล้ว แต่ถ้าเป็นเพื่อนๆผมแอดแนะนำนะ แอดแนะนำให้ถอนเลยนะครับผมถ้าเกิน500ถือทุนเข้ามา100 บาทนี้ถือว่าโอเคแล้ว หยุดเล่นไปเลยวันนั้นคุณก็ได้รายได้บวกไป400 บาทก็ถือว่าเป็นงานเสริมไปนะครับเพื่อนๆ เป็นรายได้เสริมไปเนาะ โอ้โหเหลือ300 บาทถ้วนๆนะครับผม มันถอยไม่ได้นะครับ แอด สู้แน่นอนโอเคปาด4สวย ถอยไม่ได้นะครับผมมันต้องเกิน500ก่อนดิ มันต้องเกินก่อน จะหยุดตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วไป เหลือ150ว่ะกดได้อีกแค่2รอบเฮ้ยปาด5ว่ะสวยนะปาดองุ่น5ก็โอเค เฮ้ยปาดมงกุฎนะต่อนะ โอ้สวยเลย เฮ้ย free spin ป่ะ free spin ไหม มา ขอ free spin bet 75โอ้โห ไม่ได้นะ3 combo นะ สวยเลย425 บาท ไป แอดขอกดไปอีกสักรอบดูนะมันจะเกิน500หรือเปล่า เฮ้ยไอ้เฮียบ้าไปแล้วเฮ้ย super win โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเพื่อนๆ โอ้โห EP ก่อนสิงโตเพื่อนรัก EP นี้โอ้โห มงกุฎนะปาด5นะครับผม super win เลยนะ แอดขออนุญาตดัน bet 150ให้เพื่อนๆชมนะครับผมไหนๆก็มีทุนแล้วนะเพราะว่าเรามาจาก100 บาทนะครับผม โอ้โห super win แล้ว bet 150โอเคไม่ปาดให้กูเลย โอ้โห แอดแนะนำให้ถอนเลยนะ โอ้โหไม่มานะ เอาดิเล่นผิดคนแล้วนะครับผมเล่นผิดคนแล้วนะ สล๊อตเล่นกับใครไม่เล่นนะมาเล่นกับผมโอ้โห เหลือ 2,000 แล้วนะครับเพื่อนๆ25 บาท ไป เอาดินึกว่าจะไม่ปาดให้นะเพื่อนๆ โอ้โห จริงๆต้องถอนแล้วนะครับผม แต่ผมแบบ หลวมตัวกดมาแล้วนะ <laughs> เอาดิ bet 150 บาทนี้จากประสบการณ์นะผมไม่กลัวเลยนะถ้ามันปาดมาทีนี้ ก็ ถ้าไม่ได้เท่าเมื่อกี้ก็เกินอ่ะ เพื่อนๆ เกินต้องเกินแน่นอน โอ้โหเสียดายโล่นะถ้าโล่มานี่คือจบเลยนะดอกเมื่อกี้แอดไม่ขอกดต่อเลยนะ หรือแอดกดไปถ้าเกิน 2,000 แอดก็จะปัดที่ 2,000 นะครับเพื่อนๆ หรือถ้าไม่ได้จริงๆแอดก็จะถอนที่ 1,000 บาทนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผม เพราะไม่มีเป้าหมายแล้วก็ไม่ทราบจริงๆนะว่ามันจะได้มากหรือได้น้อยหรือจะได้ต่อหรือเปล่านะครับผม ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะอาจจะไม่เหมือนช่องอื่นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแอดเรียวจริงๆบอกเลยนะครับผมว่าเล่น เหมือน user เล่นธรรมดานั่นแหละไม่โอ้สวยปาดสีไม่มีเป้าหมายนะครับผม ได้ก็เล่นต่อ เสียก็ ปัดปัด ตัดถอนไปเท่าที่เรารับได้นะโอ้โห free spin bet 150แบบนี้ก็มีเกินอะที่แน่ๆเกินแล้วนะเพื่อนๆเกินไป คือถึง 2,000 แล้วนะ ถึง 2,000 แล้ว350 บวกกับข้างนอกนะโอ้โหแบบนี้ก็เกินสิครับโอ้โหได้กดต่อด้วยนะได้กด bet 150ต่อให้เพื่อนๆชมด้วยนะครับผม โอ้โห เช้าๆนะ ขออภัยนะ จริงๆแอดน่าจะบอกเวลาตอนเล่น ก่อนเล่นเนาะ สวยครับผม แอดเล่นตอน 8:15 นาทีนะครับตอนเริ่มเล่นนะแล้วก็ตอน Super Win ไม่ได้ดูนาฬิกาเลยว่า น่าจะประมาณช่วงสักประมาณ 8:20 นะ 8 โมงเช้า 20 นาทีโอเค375 บาท ปัด75ออกไปก่อน สวยเลยเหลือ300ถ้วนๆไปที่150ครับผมกดฟรีทิ้งได้2รอบ โอเคทิ้งไปแล้ว1รอบ ไปมาไหม สวยครับผมปัดสิงโตพร้อมองุ่น150ต่อไหมไม่ต่อ โอเค มาดิ ขอ Super Win อีกรอบได้ป่ะเนี่ย มา150ไม่ปาดครับผมโอเค ตามคำพูดนะครับผม 2,000 บาทถ้วนๆนะมีเศษ 0.01 สตังค์อ่ะ1 <laughs> สตังค์อ่ะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมช่วงนี้โควิดอะไรอย่างนี้แล้วก็ติดตามข่าวบ้างนะ เหนื่อยเนาะ <laughs> ได้ Super Win วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ผมลายเดี๋ยวอายจะโดนหาว่าคออ่อนแล้วรอกันตายต้องอายเสียดังงานตั้งสติและทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดี